มือมึงแล้วมึงลองตรงนี้ดิ
เฮ้ยกดผิด ไอ้นะไอ้นะถ่ายคลิปแล้วเว้ย
เจ๊งเอามากองมาแกงแห้ง
มันคือบอร์ด
แต่กูเรียกฟิล์ม
บอร์ดมันอยู่ข้างในนี้ ไม่เชื่อมึงแกะฝาหลังออกมาดิมึงจะเห็นบอร์ด
อะไร อันนั้นอูอีอาอยู่นั่นแหละ
กูถ่ายคลิปอยู่ กูถ่ายคลิปอยู่กูถ่ายคลิปลง YouTube
โอ้ มึงก็ไปถ่ายตรงนู้นดิ
กูจะถ่ายตรงนี้เพราะไอ้พวกนั้นไม่ค่อยช่วยกูภาพ
โอ้มึงบอกให้พวกนั้นไม่ช่วยมึงพากแต่มึงอะไม่พากเอง
โอ้โห มึงไม่ปิดเสียงอ่ะ ฮะ
ก็กูดูให้ใครกูเล่น Free Fire ปิดเสียงมันช่วยอะไรวะ
กูจะย้ายไปที่อะไรวะกูถามดิ
เฮ้ยมึงส่งฟิล์มมาให้กูดิ
มึงต้องมาลุม โคตรกระตุกเลยเนี่ย
เฮ้ยกัด
เฮ้ย
โอ้โหแรงยังวะกูเพิ่งเปลี่ยนฟิล์มเอง
ฮะ
กูเพิ่งเปลี่ยนฟิล์ม
เออขอโทษ
กูแค่มาดูเฉยๆ
ดูเฉยๆเป็นไรวะ
เฮ้ยมึงอย่ายิงกูดิ
กูไม่มีปืน
แต่กูมี
กูแค่มาดูเฉยๆ
ว่ามันถ้าเกิดปืนมี skin แล้ว เห็นเขาตรงบ้านแล้วมันจะมีดาวป่ะนั่น
เฮ้ยกูนั่งนี่ก็ได้วะ
กูแค่มาดูเฉยๆ
แหละกดเลยแล้วมันจะขึ้นถูกแล้วที เราก็จะ
เหี้ย
เอา
430 เฮดว่ะ เครื่องบิน430 เฮด
เดี๋ยวกูพาลงแถวๆไม่มีคนเยอะ
แค่นี้ก็หัวร้อนแล้วสัส
จะได้ฟาร์มง่าย
เชี่ย 430 เมตร
แล้วปกติมึง ลงตรงฟาร์มเยอะไม่ลงตรงคนเยอะใช่ไหม
ไอ้
ปีศาจ
ลงยัง
ยังกูจะพาลงไปที่ฟาร์มเยอะๆแต่ว่าจะไม่ค่อยมีคน
อ้าวตายเดี๋ยวกูไปฟาร์มเอง
เชี่ยเครื่องบิน 430 เมตรบอกโคตร
เดี๋ยวกูจะไปเล่นกับมัน
ตึง
Free Fire
ทำไมวะ
หายาก
เอ้า
มันไอรุ่นเนี้ยไม่เคยผ่านหน้าบ้านกูของจริง เอามาเล่น Free Fire เออ
แม่งแค่นี้ก็หัวร้อนแล้วสัส
แต่ว่ากูเจอตลอดนะเนี่ย
เฉยๆไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะตก map แล้ว
ที่มันดูมันยังดูได้
โอ้ยเหี้ย
ก็หาแม่งบีบแต่
อะไร
โทรศัพท์กูเนี่ย
คอมโบเซตเว้ย
แม่งไม่ค่อยไหวแล้ว
กู
ถ้ากูลงไปไหนเนี่ย
สี่
แถวนี้แหละ
10 quest แรก
ฟาร์มด้วยกันจบ
โคตรนานเลย
ถ้าพี่กูจะเล่นให้กูเล่นด้วยไหม
ได้
อืม
คนเยอะยิ่งดี
มึง add พี่กูยัง
ขี้เกียจ
มึงฟาร์มเองได้ไหม
ได้ เชี่ยเลเวล
อีสัตว์ได้ snipe กูไม่อยากได้ snipe ไม่ชอบ snipe
กูปืนไหน
ถ้ากูเล่น Free Fire กับพวกมันน่า
ปืนไหนกูรับหมดอ่ะเล่นด้วยดิ
เอ๊ะถ้ากู เล่นด้วยดิ กูจะเล่น Free Fire กับพวกมึงดิเออ
โอ้ ปืน เฮ้ยครบ4 คนแล้วดิ
กูจะเล่น Free Fire กับพวกมึง
เออ แต่ว่าพวกเรากำลังเล่นอยู่
ปานมึงคิดว่ากูเล่น
ปืนไหนกูเอาหมดกูบอก
โทษทีกูเล่น Free Fire กากนะมึง
ไม่เป็นไร
กูแบกเองกูแบกเอง
เอออันนี้น่าจะเก่ง
กากที่แปลว่าไม่ได้กาก
แม่งเก่งสไนชิบหายเลย
กูจะบอกว่ากากที่แปลว่าไม่ได้กาก
สี่
แต่กูโคตรกากเลยแล้วใครไม่เสือกยิงวะ
ขอ 4v4 ได้ปะกูนี่แหละกูยิงเล่น
4v4 ได้อยู่ อุ้ยสองควง
เออกูเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นโหมดนี้ หาตัวดิสัตว์ หาตั๋ว
เจอ ชิเตอร์
หาคนขี้ตั๋ว โอ้
รอ
แค่กูเจอกล่อง
กองเชื่อ
กูเล่น Free Fire ไหม
กูเล่น Free Fire เฉยๆแต่ตอนนี้กูกำลัง
ใครเล่นหมาเก็บกูปะ
กูไปดีกว่า
เล่นข้ามเวลาก่อนกำลัง
เฮ้ยมึงลงมาดิ พวกมึงตายแล้ว
มึงใช้เน็ตใครเนี่ย
ทำไมวะ เน็ตไอ้นะ
โอ้
อัปเดต
โอ้
วิสกาอีสัตว์
อันนี้ไปโดนอะไรมา ฮะเนี่ยโต๊ะกูก็บอกแล้วไงโต๊ะโต๊ะ
กู เอากูเดี๋ยวกูไปหาอีสัตว์
อยู่ไสวะอยู่ไสวะอยู่ไสวะ
มึงเดินไปไหนเนี่ย
ไสวะ
กูอยู่นี่เดี๋ยวกูไปหา
ก็ตามกูมาดิ
กูตามไป กูจะพาไปออก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
งั้นเล่นหมวดนี้ดีกว่า
เอาโทรศัพท์ไปเล่นตอนนั่งขี้ เอาโทรศัพท์ไปเล่นตอนนั่งขี้
เราโทรศัพท์คน
เอาโทรศัพท์ไปเล่นตอนนั่งขี้
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอขึ้นหลังคาก่อนดีกว่า
ยานละ
โอ้20
แม่เดี๋ยวกูดูให้ว่ามีใคร
แล้ว
เดี๋ยวกูแบกเองกูแรง
แถวนี้ไม่มี
โอ้โห
เดี๋ยวกูแบกเองกูแรงแดง
เฮ้ย
ข้างบนโคตรน้อยข้างล่าง
แบก แบก
กาก
โคตรเยอะ
เดี๋ยวกูจะพาไปลงสีดีกว่า
ตรงไหนวะ
ลงสีอาจ
แต่ตอนนี้น่าจะรีแรงแล้วนะกูน่าจะประมาณแล้ว
ตามกูมา ฮะ
อู้เกือบตาย
เงียบๆดิ
กูไปที่อื่นนะแล้ว มึงจะออกวงเหรอ
เพราะมึงเป็นเกย์เพราะมึงเป็น มึงเอาไปไหม
ว้าวเห็ด
ฮะ
มึงได้เอามาเก็บไปไหม
ฟรีเออกูได้
ไม่ กูเล่นอยู่ดีๆของกู
ใครจะมาแดก มึงแดกเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย กูกำลังโหลด Free Fire
ฮะ
แดกเห็นไหม
อยู่
เฮ้อแดกโลด
กูเคยเล่น Free
มันอัปเดตนารูโตะ
ใช่
กินได้เหรอ
กูรู้นาน
กินได้
กินตายไหม
กูรู้นานแล้วด้วย
ไม่ตายอีสัตว์
ตุ้งตุ้งตุ้ง
มันแค่เพิ่มความแข็งแรงเดี๋ยวกู
เอ้ย
อ๋อ
แดกแทนเลย
มาแล้วกูแดกแล้วเว้ยเว้ยเว้ย
แต่
โอ้โหเหล็กโคตรเยอะตรงนี้
พีพีกูจะเต็มแล้วจ้ะ
เหี้ย
นี่กูเต็มแล้วกูเต็ม200แล้วสัส4v4กูแรงแล้วอะไรวะ silver
แต่ว่าซีวี
ฮะมึงแรงไหนกู silver
กูก็เล่น Silver เหมือนกัน
มัน re rank มา
แต่ว่า 4v4 กูแรงโก
ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเรา
ไข่มุกมันน่าจะจำการแต่งตัวกูได้อยู่
เฮ้ย งั้นเราฟาร์ม rank ใหม่ไหม
กูจำไม่ได้ละ
ดาบฟรี
กูกาก เดี๋ยวกูจะวางอันนี้ให้เลยเดี๋ยวกูจะวางกบให้เลย
เออเออ
เอ้ย
เออกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ใครเก็บ ใครเก็บ
แล้วมึงจะกระโดดลงทำเหี้ยอะไร
ใครเก็บกบกูทันเนี่ยเอาไปเลย
เอาก็มัน
โอ้ โอ้โหเรื่องของมึง
รู้จักไหมคำว่าโง่อะ
งง
มึงโง่เอง
โอเค
เฮ้ยท่าใหม่
ปืนไหนกูรับได้หมด
ไหนข้างไหน
งั้นมึงเอาปืนที่เฮียน
ก็บอกแล้ว
พวกมึงตายแล้วมาเล่นกับกูได้ไหม
ด่า
ก็กูบอกแล้วว่าปืนไหนกูรับได้หมดไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราก็จะเล่นด้วยแต่กูขอดาวน์โหลดก่อนเลย 50เอง
อะไรอะไร มีตัวมีตัวอีสัตว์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 
ลดเสียงหน่อยดิ
ลดเสียงดิ
ลดเสียงดังอ่ะ
เฮ้ยสัตว์
เล่นใช่ไหม
สัตว์
ไข่มุกลดเสียงหน่อยดิ
สัตว์
อะไรเพชร
เอ้ย
เฮ้
กูเกือบตาย
เพชรเหรอ
เอาเพชรอะไรเพชรอยู่ไหน
เจ็บ ไม่ค่อยเจ็บ
60แล้ว
อันนี้ทำส่วนตัว
ไอ้สัตว์
เนี่ยกูได้ปืนใหม่แล้ว
มึงเหรอ
เฮ้ยกูขอปืนส้มๆมันนั้นหน่อยได้
มันอยู่แถวๆบ้านกู
ไม่
ปะเอาทำไมวะ
หาเองไอ้สัส
กูอยากได้
กูได้ก่อน
อยากได้
กูได้ก่อน
เออตามใจมึง
เฮ้ยไอ้กัสเราฟาร์มแรง
แต่สกามันดี
อุ้ย70 แล้ว
ใส่เก็บเสียง
ใส่เก็บเสียง
กูไม่อยากขึ้นไปว่ะ
อุ้ย
ใส่เก็บเสียง
อะไร
เขตปลอดภัยลดลง
ช่างหัวแม่มันเถอะยิงไงเราก็ไปอุ้ย
ผมเป็นเกมเมอร์
เราไปคลังแสงได้แล้วอ่ะ
ไอ้สัตว์พัดหมด
เอ้ยมึงไม่ต้องไป
เออหมดสีวิเสียนจัดอันดับกูแรงโกอยู่แต่ปกติกูแรงซิลเวอร์
เฮ้ยหนีดิมึงหนีดิสัส
อิบอายแล้วไง
กูก็กำลังหนีปะล่ะ
อะไรเพชร
เล่นฟรีสไตล์รอแล้วกัน
อะไร อะไร
ไม่มีทาน
ฮะ
ทอดหมด
บรู ปาทัน
มึงก็ไปหาขุดดิ
เมา ปืนส้ม
หาขุดฐาน ฐานน่าอยู่แถวๆนี้
หินชั้นนี้ หินชั้นสีนี้มันไม่มี
เออกูลืมเลยกูใช้
มันน้อยมาก กูต้องขึ้นไป
ตัวบ้าบอนี่อยู่
กู80แล้ว
ดูดิแถวนี้
ไอ้โกโก้แมน
ตึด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 
จะเล่นหมากเก็บไว้ก็ได้ หมากเก็บไว้ขั้นเทพ
กูเล่นพาราเฟลดีกว่า
พาราเข้า
เดี๋ยวกูสายงัด
บุษบาตาคง
โอ้มึงทำอะไร
เดี๋ยวกูสายงัดหัวตึงๆให้ดู
แบบนี้ เพชรอยู่ไหน
เอ้าทำไมกูฆ่าได้ศูนย์ตัววะ
ไม่มีเพชรเลย ไม่มีเยอะ
เอ้าก็ถ้าเกิดใครยิงก่อนก็จะได้คิวก่อนไหมล่ะ
ข้างบน ไม่ค่อยอยากออกจากเมืองเอ้ย
เข้าใจยัง เป็นคนเข้าใจยากจังวะ
มึงเข้าใจยากกว่า
90 ไม่เอาถ่านจะเอา
มึงไปดูอะไรมึงไปดูนิยายเกม
ไม่เอาเหล็กจะเอาถ่าน
มันไปดูนิยายเกมกันหรือเปล่าวะ
ใช่ มันเคยลง TikTok บอกว่าอ่านนิยายเกม
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอไปเปิดคลังแสงก่อน
เฮ้ยไปด้วย
ไม่ต้องไป
ชิบหายแล้วไงไม่มีถ่าน
เนี่ยกูปลดล็อกคลังแสงแล้ว
นี่แหละตรงนี้นี่แหละที่กูชอบพามา
หัวแตก
ไอ้คนนี้ผมจะมาเล่นหมากเก็บไว้ขั้นเทพ
ชอบพามาของ
โอ้นี่ผมจำ
มีปืนไหนบ้างวะ
อะไรวะ
เอ้ยกำลังติดตั้ง Free Fire Free Fire X นารูโตะ
อีชิ
ไม่มีปืนที่กูต้องการเลยวะมีแต่ปืนที่เหี้ย
หน้ามึงก็เหี้ยเหมือนกัน
กูเปิด Free Fire แล้วนะ
ชิบหายแล้วไงกูก็เอาไม้มาน้อยด้วย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกูขอไปเหยียบเงินดีกว่า
เด็กกว่าเยอะอยู่
ไอ้เก๋ กูเอาพวกมึงรีบตายได้ไหมกูอยากเล่นอ่ะ
กูอัปเดต Free Fire แล้ว เอ๊ะกูกำลังเข้า Free Fire
กูใช้ตัวเหี้ย
ตัวมันหายไปไหนหมดวะ
สกายเลอร์เหรอ
ไม่ มันจะอยู่แถวแถวกลางวงเลยแบบ แถวนี้อ่ะ
เฮ้ยทำไมเข้า Free Fire ช้าจังอะ
โอ้โห มีตัวตามว่ะ
เอ้า
ไหนวะ
เอ้า
โอ้ไม่ใช่ กูดูผิด
ลืมเอากล่องคาบมาอีก
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรของมันวะเนี่ย
แถวนี้มีตัวเปล่าวะ
ไอ้กัสอะไรของมันไม่รู้
เหี้ย
เออแสงเหลือง
นั่งดูดิ ไอ้กัส
เฮ้ย 430
นั่งดู
ไปอีกแล้ว มี drop ของว่ะมัน drop ของ เออ มีคนเอาของมา drop เฉยๆเลย
ไปถึงได้ก่อน
ระแวงมันเตอร์ยิบหายเลย
ไหนกูจะลองกระโดด
กูไม่เอาหรอกของ drop แบบนั้นน่ะ กูไม่ชอบเพราะว่าถ้าของ drop อะก็แปลว่ามีตัวเอา
พูดเบาๆหน่อยพูดเบาๆหน่อย
จะ เออ จะเปิดของ drop เฉยๆ
โอ้มันหมดแล้ว
อุ้ยชิบ
กูจะอัปเดต Free Fire
แถวนี้มีฐานปะเนี่ย
เฮ้ยกูเจอรถว่ะ
นกกา นกไก่เก
เฮ้ยเฮ้ยเถื่อนว่ะ
มึงระวังโดนยิงรถก่อนเด้อ
กูต้องอัปเดต Free Fire จริง
ต่อไปห้ามให้มันรู้ด้วย
กูไม่ติดตั้งหรอก โอเคอัปเดต Free Fire
โหลดโปร Free Fire มาจากแฮปปี้มอด
รถชนต้นไม้
กูกำลังอัปเดต
อู้อู้อู้
ลดเสียงหน่อยกู ลดเสียงหน่อย
เออดอก
ลดเสียงหน่อยทำไมเสียง
ทำไมมึงถือปืนวิ่งวะ
มันช้านะ
เออ กูใช้ไม้เบสบอลกูต้องการกระทะ
มึงจะตายเหรอ
เอากระทะมัน
เฮ้ย
มึงจะไม่อยาก
ลด
เดี๋ยว
ตายเหรอ
ไม่กู
เมื่อกี้กูมีกระทะอยู่
เคยลงลาวา
แต่มึงไม่เอาไง
กูจะไปเก็บเหล็ก
แล้ว
โกดะ
ลาวามันไม่เผามึงต่อได้ไงวะ
ว้าวกระทะฟรี
ไม่มีฐาน
ปกติลาวามันจะเผานานไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีฐาน
เหี้ยอะไร ใครมันยึด airdrop
เสกฐานเองสิ
คุย
เอ้ย กูจะได้ของฟรี ก็ของฟรีดีกว่า
ได้ปะ
เสกฐานเองสิ
เซิร์ฟนี้คือมึงเล่นนานแล้วใช่ไหม
ไม่เอาดีกว่า
เล่นเล่นตอน เล่นตอนที่ เล่นตั้งแต่วันที่บอกว่าจะแกล้งไอเตอร์นั่นแหละ
เฮ้ยของ drop อีกแล้ว
แต่ไม่ได้เล่นสักที
อีสัตว์ของ
เออ
drop เยอะจังวะ
ก็เลยฟาร์มรอ
กูอยู่โคตรใกล้เลย
ดีนะฟองแต่ฟอกไม่เกิด
โอ้ย กูไม่ชอบปืนนั้นเลย เออเออเออมีตัว มีตัว อุ้ย กูเจ็บ
ช่วยมัน
อย่าบอกมันใช้ snipe อ่ะ
ตายแล้วดิ
ดูดิ
เออ
ดีนะฟองฟอกไม่เกิด
ช่วยด้วย
ตายแล้ว
ไอ้สัตว์
กูตายแล้ว
เอ้า เอ้าอะไรอ่ะ
มึงตายเหรอ
เออเอ้าอะไรอ่ะ
โปร
เดี๋ยวคนบักสุยเอ้ย
เอ้า
โปรโลเวอร์
มึงบวกเท่าไหร่กูบวก 14
บักควยสุยเอ้ยเดี๋ยวรอกูก่อนรอกูก่อน
โอ้ กูยังไม่ทันได้กดเริ่มเลย
นี่เลยเนาะ
เร็วๆดิ
แป๊บนึงกู
มึงชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลย เฮ้ยคนแก่ฟิวยังอยู่
เอาไอวอลอยู่ไหน
เฮ้ยแมวกูเร็ว
เล่นโกลเด้น
ไอวอลอยู่ไหนวะ จะใส่ skin ไอวอล ไอไข่มุกช่วยกูหาดิ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเริ่มล็อบบี้ไหม
เบ
ล็อบบี้ไหม
เออล็อบบี้เลย เดี๋ยวไอวอลอยู่ไหนเนี่ย
ล็อบบี้ไอ้สัส
ล็อบบี้อะไร กูมาตรงนี้ตั้งนานแล้ว
เอากลับมาที่เดิมเฉย
อุ้ย ตอนนี้
ไอไข่มุกใส่ skin ice wall ตรงไหนวะ
ใส่ skin ice wall ก็ กดคลังอาวุธไง
อ๋อ
แล้วก็กดอื่นๆเออไม่อาวุธระเบิดเนี่ยใส่ง่ายมาก
โอเคโอเค
อีสัตว์ โอ้ย
ไอไข่มุกมึงชื่ออะไรวะ
โกโก้แมรี่
กูได้แมวมา
กูชื่อโกโก้แมรี่
add friend
กูได้แมวมา
ไทยเหรอ ใช่ชื่อไทย พิมพ์ง่ายชิบหายกูก็เลยตั้งชื่อนี้
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเล่นนะโอเคไหม กูเหลืออีกแค่3 นาทีเอง
เฮ้ยเดี๋ยวมานี่
ไอ้มุกมันเอาสัตว์เลี้ยงตรงไหนวะ
โคตรง่ายเลยแค่กดไปตรงตัวละคร
อันไหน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 
กูกำลังอัปเดต Free Fire อยู่อย่าเพิ่ง ได้ไหม
ให้กูเอาตัวละครทำไม
ไอ้กัฟอย่าเพิ่งได้ไหมกูกำลังอัปเดตแบบ
เออเสียงมันแป๊บเดียว
คือมึงกดตรงนี้
อืม
เออ
เฮ้ยเลือกตัวดิ
เอาเชี่ย กดคู่หูแล้วมึงก็เลือกเลย
โอแมว
เชี่ยมึงมีจิ้งจกด้วยเหรอ
เออทำไม
จิ้งจกดีกว่าแมวมันไม่มี skin
อ๋อ
กูเอาเพนกวินชื่ออีแก่ จริงพวกมึงดู
เฮ้ย
กูตั้งชื่อว่าอะไร
เลตโตนเคยมาแล้วแต่ไม่ขุด
มาเร็วมาเร็ว
เชิญกูดิ
เชิญ
บาร์บี้แบบ ไหนวะกูลองไม่ได้เหรอ
มึงชื่ออะไร บิลลี่ ลามูเหรอ
เออ
ชื่อยำหมู
มีฟิสิกส์ด้วย
ยำหมูย่าง
ยำ
ไอ้สัตว์ยำหมูย่าง
ยำหมูย่าง
กูไม่เห็น
ยำหมาย่าง
แต่ว่ากูยังไม่อ๋อกูลืมรับแอด
ลาโก้
ยำหมูย่างอยู่ไหนวะ
ขึ้นทางไหนวะ
มึงดูอะไรเนี่ย
อัปเดตอยู่
อ๋อ
กูอัปเดตอยู่
โอ้โห อันนี้กูว่าไม่ใช่ Play Store แล้วแหละ
มันก็ไม่ใช่เป็นศัตรู
กูเข้าห้องน้
อย่า
กูเข้าไปสตูไม่ได้
ไม่กูดูเฉยๆโอเคได้ละ
ำกูขาขออนุญาตเข้าน้ำ
อัปเดตมา
เฮ้ย add กูยัง ไม่ต้อง add หรอกกูมึง กูแค่เชิญมันมาเออไม่ต้องหรอก
อะไรของมันวะเนี่ย
ไม่
Free Fire
อันนี้ใครวะ
เออโอเคกูมาอยู่ในทีมพวกมึงแล้ว
เอ้ ยนี่ไงไหนวะ
กูต้องดาวน์โหลดตัวพวกมึง
ยำหมีย่างเนี่ย
เออ หมด4v4
เนี่ยกูก็อัพ
4v4 จัดลำดับ โอเคเตรียมพร้อม
ขอเปิดโหมดทีเทียบครั้งเดียว
เป็นยังวะ
มาเอาเลย
โอเค
กูอัปเดตมันแล้ว
มา 4v4 4v4
โอ้ลืมภาคซะด้วย
มาเดี๋ยวกูแบกมึงเอง
ไอ้กั๊มมันอ่านว่าอะไรวะ
แป๊บกูขอเปลี่ยนตัวละครได้ปะ
เนี่ย
เอ๊ะเสียเวลา
อีฮิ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 
โอ้
เออเริ่มเลยจบ
ถ้ากูลบอ๋อ
อ้าวเรียบร้อยมาแล้ว
กูขอลบ Free Fire แล้วกูก็ไปโหลดในนี้ค่ะ
กูใช้ความฟองดีกว่า
5%
โอ้ย ก็มึงหมดจะเล่นนี่ไงถึงได้5%กู เหลือ 28%แล้วเนี่ย
น้ำ
มันก็เล่นได้สัตว์ ก็ของกูเนาะมึงไม่ใช่ของมึง
ตามกูมาตามกูมาตามกูมา ตามกูมา
มันชื่ออะไรก่อน
อันนี้ใส่อะไรวะ
ตามหรือย่าง
ฮะ
มีสายไทซีไหม
ตามมาตามมา
ยำหมูย่าง
นี่ไงไทยสิ
แทงกูหน่อย ให้น้ำมันไปคนเดียว
ทำไมกูดาวน์โหลดในนี้ไม่ได้
ย่อลงย่อลงย่อลง ไปเติมไปเติม
ทำไมกูดาวน์โหลดใน
แฮปปี้
กูไม่โหลดหรอก
สวย หายเกลี้ยงเอ้ากูยังไม่ได้ยิงแรงไม้กูว่าแรงไม้อะเอาไงใคร
โอ้โห เราแข่งกับบอทอะ เราเจอบอท
เออ เออ
MP5 ใหม่
ทำไมกูอัพทำไมกูติดตั้ง
กูไม่รู้ว่าจะเจอบอทไงกูเลยมานี้กูเลยให้พวกมึงตามมา
งั้นกู ทำไมกูอัปเดต
Desert แม่งเลยแต่ว่ากูเล่น Desert ไม่ถนัด
โอ้
แล้วซื้อ
เหี้ยสอนหมา
กูไม่ได้ซื้อ
สอนหมาคูณหนึ่งใครวะ
ไอ้สัตว์
สอนหมาเอ็กดี
เออ
งั้นกูโหลดสองอันเลยแล้วกัน E5 ไม่กับ Free Fire ธรรมดา
แม่งกูนึกว่ามันจะได้เล่นโหด
กูกำลังกลับบ้านแต่กูเจอ
เชี่ยตัดทางหาพ่อ
แอมเมโล
ตัดทางหาพ่อ
ๆใครตันวะเออเอออ๋อไอ้สัตว์โคตรไม้เลย
เออคุณไปก่อนแล้วกัน
แตก
โอเค
ก้อนเดียวเองเหรอ
เหลือแล้ว
ไอ้นี่มันเปลี่ยนโหมดแล้วอ่ะ
แล้วก็ตอบ
ไอ้สัตว์ใครเก่งวะ
ไอ้นี่
สอนหมา
อย่างน้อยกูก็ได้คิวหนึ่งอ่ะ
ส่วนมาเก็บดิ
อย่างน้อยกูไม่ได้ทักสักคิวอะไอ้สัส
MP5 อัพ3อ่ะ
เอาซื้ออะไรดี
ซื้อเกย์
ซื้อแม่
ก็ไอ้ปืนส้มๆแล้วกัน
AK เหรอ
อืม
โอ้ใช้
ใครเปิดวะ
ไอสอนหมาเนี่ยมันจะตันทางเราอ่ะไม่ให้เราไปอ่ะตันน้ำเหี้ยอะไรควาย
เอา
อืม
บรู
แม่ง skin ที่กูมีก็ไม่ได้ใช้อ่ะไอสอนหมามันทำก่อน
โอ้ก็ดูดิ เอาแล้วเล่นได้
หมาไม่เก็บหมดเลย
มึงเจอเลยเหรอเจอบอทเหรอ
เนี่ย
ตอนไหน
ไอสัตว์อย่างน้อยกูก็ได้คิวนึงอะ
ยิงแม่ง กูยิงแม่ง ไอ้สอนหมา
ใช่
ไอ้สัตว์
กูไม่ได้ใช้ skill เลย
เจอบอทเหรอใช่ไงมึงดูไม่ออกเหรอ
สอนหมาเหี้ย
แม่งสอนมาทำให้กูไม่ได้ใช้ skill แล้วเสีย skill ไป
พวกมึงเจอบอทที่ไหน
สอนหมา
เปล่าๆ
เจอบอทพ่อยโบ
ไม่พวกเราแรงน้อย
แล้วครั้งหน้าเราไปแทนมันปะ
สอนหมาก็จริงแหละ เดี๋ยวกูจะสอนมึงแหละ
มึงแรงเลย
โดนรีแรงลงมาแรงโก
แล้วมึงอะ
กู rank gold
ฮะ
rank gold rank gold เฉยๆตอนแรกกู
กูได้ไงวะ
rank ใกล้แพลตินัมแล้ว
เรามึงไดมอนด์ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไดมอนด์ไม่ใช่เหรอ
diamond นั่นหมดจัดอันดับ ได้
ถึงเวลาแล้วสินะ ไม่
อุ้ยเฮียเก็บหมดเลย
วัด
ที่สอนหมา
ไม่เป็น
ออกเลยออกออกมาออกมา
ออกไม่ได้แล้ว
เนี่ยคือมันออกมา
งั้นมึง add กูก่อนได้ไหมอะ เดี๋ยวกู
เออทั้งสี่คนเลยนั่นแหละจะได้ไม่ต้องนะ
add กูก่อน
รอเข้าเลยเข้าเลย
ไม่ มันบอกว่ามันเป็นอะไรก็มั่วกูก็บอกให้มึงอ่านให้กูตอนนั้น
ไม่ใช่ Play Store add กูมายัง
มัน เดี๋ยวกูจะบอกให้มึง add กูจะบอก
ไอเทียนไม่ใช่ Play Store
ไม่ใช่
เข้าไปที่แอป
เออ
ชื่ออะไร
มันใช้ oppo มันใช้ oppo มันเลยมีอีก
ฮะ ภาษาไทยเหรอ
แอปหนึ่ง
ซามูไร
ภาษาไทยเหรอ
ที่
ใช่
โหลดเกมได้
ซามู ไร
แล้ว
แค่นี้
แล้วโหลด ได้หลายเกมด้วย
เอาค้นหาดิ มันจะมีอยู่ซามูไรนึงอ่ะ
อีสันแม่งกูมีเป็นพันอันเลยมั้ง
กูเจอนะไอ้ซามูไรอ่ะ ซามูไรเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวเล่นกูก่อนเลย
เดี๋ยวกูขอหาซื้อของรอ
มึง add กูมาเหอะ
เล่นกูก่อนเลยมึงดูดิ
ไอ้สอนหมาหัวควย
เดี๋ยวออกยังไงวะ
เออออก
เอ้า
โอ้ย มึงออกไม่เป็นจริงดิ
เออว่ากูลืมคิดเลยไปเลยไอ้สมัยไม่มา มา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 เริ่มเลยเริ่มเลย
โอเค ไม่มีคนเข้าอีกใช่ปะ
Free Fire Max หรือ Free Fire ธรรมดาใครจะ ติดตั้งก่อนกัน
ยำหมี่ย่าง เอ้ยอีกคนดูถ้าจะไก่อยู่
แต่ว่าอยากเจอตัวจริงว่ะแต่ว่า
กู
เออตัวจริงไม่โหดก็ได้
ไอ้บูไม่ชื่อเหรอน้อง0 Y 4
กูเปลี่ยนไม่ได้กูยังไม่มีเพชรเลย
ไม่จริงๆไม่ต้องใช้เพชรก็ได้ มันใช้บัตรเขาเรียกบัตรอะไร
บัตรเปลี่ยนชื่อ
เออ
มัน
กูมีอยู่สองบัตร
ต้องเติมเนี่ย
บัตรเปลี่ยนชื่อกูมีสองบัตร ยำหมี่ย่างมึงใช้ skill อะไรเนี่ย
ลัด
ขอโทษ กูเจอคนเน็ต
ลัดอีกแล้ว
เออแล้วนี่เชี่ยอะไรวะเนี่ย
อะดาวกูดาวช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
อุ้ยตาย
มึงอย่าห่วงไอ้สัตว์
เหมือนกับหมูย่าง
แล้วมึงมายืนให้คนยิงเนี่ยนะ
โอ้ เฮ้ยช่วยกูด้วยดิ
ยิงมันดียิงมันอย่าเพิ่งชุบเพื่อนยิงมันยิงมึงโง่อะไร
อ่ะ
สวย
กูไม่คิดว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ
มึงไม่เห็นหรอ
กูไม่เห็น
มันอยู่ข้างหน้ามึง
กูไก่
กูไก่
ยี่ไก่อะไรวะ
โอ้ยสัตว์
ดีนะกูยังไม่ตาย
มึง
ตัวอะไรเป็นเกย์
ไม่ตายแต่มึงชุบแต่มึงห่วงชุบไง ชุบในคนชุบตอนที่ชุบได้ดี
ไม่ให้ กูไม่ซื้อของ
อย่าระวังระวัง ไอ้บูมึงเอาเกาะมึงเอาเกาะไอ้บูเอาเกาะ ดาวหนึ่ง สามสามสามใครจะเก็บของก็เอาเลยกูไม่เอา ข้างบนข้างบนระวัง อุ้ยเหี้ยงัดหัว Desert Desert ระวังยิงยิงไอ้บูไอ้บูใครก็ได้มาชุบก่อนใครก็ได้ชุบก่อนเสาบังอยู่สวยให้เพื่อนจัด
ทางนี้ไอ้วอ
โอ้
ไม่มีไม่มี
กูมีไอวอลสองไอวอล
เออ
พ่อกูมีแก
ไปก่อนไปก่อนอุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ยิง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 ไอ้บูไอ้บูชุบไอ้บูชุบบูไอ้บูชุบก่อนไอ้บู
อีสัตว์ตัว
หยุดวิ่งดิ หยุดวิ่งดิไอ้บูหยุดวิ่ง
อีสัตว์เจ็บกูเจ็บ กูแบนแม่ง ความเป็นจริงกูควรใช้สองควง
สองโค้งชูมีสามแล้ว
ใช่ปะนี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม
วูดเพกเกอร์แม่งเลย
อู้
ความเป็นจริงกูควรใช้
ได้ตั้งนานเลยสัส
เอ้ยเพื่อนขอเคี้ยวหน่อย
อีสัตว์เน็ตกูกาก
เพื่อนขอเคี้ยวหน่อย
ไม่กูเหรอ เสือซื้อจากไหน
เอากูก็นึกว่าเรียกมึงอะ
น้องยำหมูย่าง
อะไรล่ะก็พูดมาดิ ใช่ แต่บางคนไม่เจอ ตอนนี้ไม่น่าเจอ ระวังระวังหลบก่อนหลบก่อน หัวแตก
เออเฮ้ยใครก็ได้มาช่วยหน่อย
สู้ไม่ได้
กูตายแล้ว
ลาก่อน
เชื่อ
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน
โอ้
โอ้ สัตว์ อู้อีกก้อน
ด้วย
มาอีกก้อนครับ
ไอวิท โอ้
โทษกำลังจะไป แต่ไปไม่ทัน
อ๋อมันใช้สไนด์
วงบีบแล้วมันยังไงมันก็ต้องออกมา รอมันออกมา ดาว
โอ้โหกูรู้สึกว่า Free Fire นี้จะมาก่อน Free Fire ธรรมดา
เออ
มันอยู่ไหนวะ
ฉันเล่นระเบิดได้ก่อน
บายเดี๋ยวเพชรเยอะแล้ว